Behind her is okay. Behind her is okay.
Yeah.
อาจีอยู่ทางนั้น
เอลิ
ไปข้างหลังเจ้า
เอาเจ้าภาพกำลังจัดเข้ามาเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้ถวายก่อนเอาเครื่องสังฆทานก่อนเป็น
Yeah, hold hold two basket.
โอเค
No, hand.
โอเคตั้งนะโมพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะ
ตั้งใจตั้งใจว่า
โอเคเอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอัฏฐปริขาลานิกัปปะลุขังบังสกุละติจิวาลานิสปริวาลานิภิกขุสังฆสาโอโนสยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิอัฏฐปริขาลานิกัปปะลุขังบังสกุละติจิวาลานิสปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์เจ้าผู้เจริญพวกข้าน้อยทั้งหลายหมายมียะพอตู้สิงยังพร้อมครอบครัวทานสิงลุยยังพร้อมครอบครัวทานตองและนางแก้วคำมีวงพร้อมครอบครัวเป็นเขาเป็นเจ้ามูลศรัทธาและญาติพี่น้องขอมอบถวายกองอัฐะต้นกระพึกผ้าบังสกุลจีวรแด่พระสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์เจ้าจงหับเครื่องอัฐะปริขาลานิต้นกระมะพฤกผ้าบังสกุลจีวรพร้อมด้วยเครื่องอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย อีกอันหนึ่ง พวกข้าน้อยทั้งหลาย จะขออุทิศ ถึง พ่อตู้แฮนเฟินยัง แม่ตู้ ลีสะลิวยัง นางกงซายัง นางเสียงหลังยัง พ่อตู้สีนวลแจมสนะนู แม่ตู้พิสมัยแสตังแจมสนะนู พ่อตู้คำมีคำมีวง ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอจงได้ เชิญชวนกันเข้ามา อนุโมทนา โจมหับรับเอา กุศลผลทาน ทั้งหลายเหล่านี้ เหมือนดังตน ได้กระทำเอาเอง ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีแต่ความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ